เช้าวันที่อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วังอานะคะ กุ้งเก่าที่อยู่ในกระชังนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าผ่านตะข่าย
ไม่รู้ว่ามัน
ผ่านการดักตะข่ายไว้ในอวนชำ แต่กุ้งก็ไม่เป็นไรแล้วก็เยอะด้วยค่ะ มีการลอกคราบนะคะ
ลอกคราบในนั้นเห็นแล้วว่าที่แรกก็สงสัย
แต่ตัวอื่นก็สีสวย นี่คือกุ้งจุดที่ดักประจำนะคะ
ตะวันออกนะจุดที่ดักประจำช่วงนี้เริ่มบางแล้วนี่
ฝั่งตะวันออกลุงแดง อ้าวมีปูหรือเปล่า
นี่โดนปู
แต่ปูไม่มีใช่ไหม แสดงว่า
ปูมีแต่ตัวเล็ก
อ๋อ ปล่อยออกไปแล้วนะ
เออเอาเลยเดี๋ยวเสียเวลา
อืม
ก็เลยปล่อยไปก่อน
แค่ไหนนะคะ
อืมนี่ได้สิบกว่าตัวเอง
ตัวใส
ได้ โคตรแสบแหมกุ้งมันดีดไปงับปั๊บเลย
อืม อืม เจ็ดสิบ ก็ย้าย กลับมาจากวังนะคะ ที่เก็บน้ำเดี๋ยว
ถังพันลิตร
พันลิตรค่ะ เดี๋ยวไปไว้ปลายสวนเนาะ
ไปไปสวนนะ
นี่นะคะ ความสามารถพิเศษส่วนบุคคลค่ะ เราจะย้ายถังพันลิตร
ไหนไหนก๊อกอยู่ไหน
เราเอาไว้ระหว่างต้นไม้นะคะ
ล็อกขึ้นมาได้ทำลูกลอยก็ เราเปิดทิ้งไว้